สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้มานำเสนอเมนูประจำฤดูกาลหน้าหนาวนะครับโค้งสุดท้ายของหน้าหนาวนะครับเราก็จะทำผัดดอกหอมใส่ไข่กันนะครับผมอันดับแรกนะครับการทำผัดนะครับก็ต้องตั้งเตาให้ร้อนก่อนนะครับใส่น้ำมันหมูเข้าไปนะครับเป็นน้ำมันหมูโอ๊ตโอ๊ตนะครับที่ผ่านการเจียวมาจากพี่โจ๊กนะครับถ้าใครไม่มีน้ำมันหมูก็ใช้น้ำมันอะไรก็ได้นะครับที่ใช้ทำอาหารนะครับผมนี่น้ำมันหมูก็จะแข็งหน่อยนะครับสำหรับหน้าหนาวนะครับเราก็ต้องทำให้มันละลายก่อนนะครับจากนั้นนะครับเมื่อน้ำมันร้อนดีเรียบร้อยแล้วนะครับตอกไข่ไก่ลงเข้าไปนะครับใช้ไข่ไก่ที่กลมดิกอย่างนี้นะครับหนึ่งฟองนะครับตอกเข้าไปแล้วเราก็ใช้ทัพพีนะครับค่อยๆตีให้มันเป็นชิ้นๆแบบนี้นะครับอย่าตีแรงนะครับเพราะเราต้องการความเป็น texture ของไข่นะครับอย่าให้ไข่เป็นชิ้นๆนะครับจะได้สวยงามเวลาได้รับประทานนะครับเมื่อมันเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ใส่กระเทียมทุบเข้าไปนะครับใช้กระเทียมทุบประมาณ แปดถึงเก้า กีบนะครับคนให้มันมีกลิ่นหอมของกระเทียมนะครับอย่าให้ไหม้นะครับผมถ้าไหม้แล้วจะมีกลิ่นกระเทียมที่ไหม้ไม่น่ากินนะครับแล้วใส่ดอกหอมเข้าไปครับตัดเป็นท่อนๆให้พอคำนะครับอย่าตัดกว้างไปถ้าตัดกว้างไปเนี่ยนะครับปากเราจะอ้าไม่ได้นะครับผมนี่จากนั้นก็ใส่ซอสหอยนางรมยี่ห้อที่ชอบนะครับเทเข้าไปแบบนี้นะครับผมแล้วก็คลุกเคล้ากันนะครับให้เข้ากับตัวซอสนะครับต้นหอมไข่ซอสรวมกันเป็นหนึ่งเดียวนะครับโอ้โหเพื่อนๆน่ากินหรือยังครับแต่ยังไม่พอครับเสริมความอร่อยด้วยการเหยาะซอสถั่วเหลืองเข้าไปนะครับคนคนคลุกนะครับเหมือนปกติเลยนะครับนี่กลิ่นมันเริ่มหอมแล้วนะครับเราจะเสริมความหอมเข้าไปอีกนะครับโดยการใส่ซอสฝาเขียวนะครับได้ความเค็มได้ความหอมที่รันจวนหัวใจนะครับคลุกเคล้าคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับถือว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่ถ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ต้องตักใส่จานสิครับเพื่อนๆนี่นะครับมีจานที่สวยแล้วก็ตักใส่แบบนี้นะครับโอ้โหเสร็จเรียบร้อยครับเพื่อนๆนี่คือผัดดอกหอมใส่ไข่นะครับแล้วจะใช้อะไรมั่งในการทำนะครับ ผัดดอกหอมนี่ก็ดูเลยนะครับนี่สูตรมีแบบนี้แล้วนะครับเพื่อนลองไปทำดูนะครับ